สวัสดีคุณผู้ชมเจอกันอีกแล้วกับช่อง b&m channel นะครับใครที่กำลังมองหานะครับเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับสำหรับคุณแม่บ้านคุณพ่อบ้านนะครับที่ต้องการเตานะครับเป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับใช้สำหรับทำอาหารนะครับปรุงอาหารต่างๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับราคาไม่ถึง ไม่ถึงสี่ใบแดงนะครับไม่ถึงสี่ร้อยนะครับตัวนี้นะครับได้มาในราคาสามร้อยกว่าบาทนะครับสามร้อยกว่าบาทนะครับ ใครจะไปเชื่อนะครับว่าจะได้ราคานี้นะครับเมื่อก่อนนะครับซื้อพันกว่านะครับคุณผู้ชมนะครับใครจะใช้งานเตาแม่เหล็กนะครับเมื่อก่อนต้องมีพันกว่า สองพัน เลยนะครับตัวนี้เป็นของ smart home นะครับของ smart home สามร้อยกว่าบาทจริงๆคุณผู้ชมไม่ได้โม้นะครับ ของแท้ด้วยนะครับ มาจากร้านของ smart home เลยนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ รับประกันสามปี นะครับนี่ครับสามปี smart home นะครับเป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้าของเดิมใช้มา น่าจะ สามสี่ ปีได้แล้วนะครับคุณผู้ชมเจ๊งไปแล้วนะครับถือว่าคุ้มแล้วนะครับตอนนั้นนะครับอันนี้มา smart home นะครับมาดูกันว่ามันจะใช้งานได้สักกี่ปีนะครับ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับกำลังวัตต์นะครับ ห้าเมนูอาหารนะครับก็คือสามารถที่จะ เลือกรูปแบบการทำงานได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการต้มการผัดนะครับตัวนี้เขาแถมฟรีหม้อสุกี้มาให้นะครับคุณผู้ชมมีหม้อแถมมาให้ด้วยนะครับคุ้มก็ไปใหญ่เลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาแกะดูกัน คุ้มมากสามร้อยกว่าบาทนะครับเดี๋ยวใครที่สนใจนะครับผมจะทิ้งพิกัดสินค้าไว้นะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับไปกดดูกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ มีหม้อมาให้ด้วยนะครับหม้อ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 สุกี้นะครับนี่ครับมีหม้อพร้อมฝามาให้นะครับคุณผู้ชม มาดูตัวเครื่องกันดีกว่า smart home นะครับใช้ให้ได้สักปีสองปีก็คุ้มแล้วนะครับคุณผู้ชมอย่าไปคิดเยอะ สามร้อยกว่าบาทนะครับ ตรงนี้จะเป็นแผ่นพลาสติกนะครับคุณผู้ชมถ้าลอกออกนะครับมันก็จะสวยงามเลยนะครับแต่ไม่ลอกดีกว่านะครับไม่ลอกดีกว่ามันจะได้ช่วยในเรื่องของการกันน้ำด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับตรงนี้จะเป็นปุ่มเมนูนะครับปุ่มเมนูปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะครับเมนูก็เลือกได้นะครับอุ่นนะครับซุปนึ่งต้มนะครับหรือว่าผัดนะครับเลือกตามความร้อนได้เลยนะครับตัวนี้นะครับก็จะมีความร้อนบอกนะครับว่าอยู่ที่กี่องศานะครับใน แต่ละการทำงานนะครับ ข้างล่างตรงนี้นะครับเขาก็จะมีพัดลมระบายความร้อนมาให้นะครับ พัดลมระบายความร้อนมาให้ ตรงนี้ก็เป็นสายเสียบธรรมดาทั่วไปนะครับคุณผู้ชม ส่วนตัวนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ คู่มือการใช้งานก็จะบอกตำแหน่งนะครับต่างๆในการใช้งาน นะครับ หม้อนะครับที่ใช้ได้นะครับ ก็จะเป็นหม้อสแตนเลสนะครับที่ใช้ได้นะครับคุณผู้ชม ตัวนี้จะเป็นรุ่น ไอ เอ็น หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะครับ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ หรือว่า หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปลองเสียบปลั๊กดู ลองเสียบปลั๊กดูนะครับคุณผู้ชม
ที่ทหารของเราไปลาดตระเวน
อันนี้เสียบปลั๊กไฟแล้วนะครับ ไฟตรงนี้นะครับก็จะขึ้นแถบแดงๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชม เพราะว่าเรายังไม่ได้วางหม้อลงไปนะครับ อันนี้ผมก็จะวางหม้อลงไปนะครับ เป็นกะละมังสแตนเลสนะครับ นี่ครับ วางลงไปนะครับ แล้วก็ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ กดเปิดนะครับคุณผู้ชม ก็จะมี ฟังก์ชันให้เลือกนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นอุ่นนะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ อุ่นนะครับ แล้วก็ จะเป็นปุ่มซุปนะครับ นึ่งนะครับ นึ่งแล้วก็เป็นต้ม นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นผัดนะครับ สุดท้ายจะเป็นผัด
เพราะว่าไม่ไว้วางใจ
นี่ครับ
นอกจากครอบครัวนี้แล้วเห็นว่ามีประชาชน
มีห้าเมนูให้เลือกนะครับ มีห้าเมนูให้เลือก
ไปด้วยสายสัญญาณบางคนไปบ้านเองมาอยู่บ้าน
ถือว่าร้อนเร็วนะครับ คุณผู้ชมใส่น้ำไปนิดเดียวนะครับ เพื่อเป็นการทดสอบนะครับ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ เริ่มเดือดแล้วนะครับ คุณผู้ชมเร็วมากนะครับ ถือว่าร้อนเร็วเลยนะครับ คุณแม่บ้านคุณพ่อบ้านนะครับ ที่หาอยู่นะครับ ตอนนี้เดือดแล้วนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นเป็นไอน้ำนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ร้อนเร็วมากนะครับ แป๊บเดียวเองนะครับ คุณผู้ชมเพิ่งวางไปนะครับ ไม่ได้ตัดต่อใดๆนะครับ นี่ครับ เดือดแล้วนะครับ คุณผู้ชม แต่ว่าเลือกเป็น หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับ มันจะเดือดเร็วนะครับ ก็คือเป็นการผัดนะครับ คุณผู้ชมนะครับ จะใช้ไฟแรงนั่นเองนะครับ หรือถ้ามันร้อนมากจนเกินไปนะครับ ก็ลดมาเป็นคำว่าอุ่นก็ได้นะครับ คุณผู้ชมนะครับ นี่ครับ ถ้าสนใจนะครับ พิกัดสินค้าตะกร้าด้านล่างนะครับ ตะกร้าด้านล่างนะครับ จะเป็นลิงก์สินค้านะครับ ผมจะวางลิงก์สินค้าไว้นะครับ กดคำว่าเพิ่มเติมนะครับ กดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ มีข้อสงสัยสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ร้อนเร็วนะครับ ร้อนเร็ว หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับ รับประกัน สาม ปีนะครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ที่บ้านคุณ หลังจากอพยพออกไป มาวันที่เก้า